โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบเอเลี่ยน เอ่อ Benwolf นะครับผมหรือว่าหมาป่าเบนอะไรสักก็ได้นะครับผมเออนะในสองแมปนี้นะผมจะเป็นไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่ก็เจอ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบ็นเท็นดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบ็นเท็น
โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะเออวันนี้ผมก็จะมา เอ่อเปรียบเทียบโมเดล โมเดลแบบหมาป่า Benwolf นะหรือว่าอีกเรียกหนึ่งอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเบนเอ่อไอ้วูฟอะไรนะวูฟวูฟอะไรสักอย่างวูฟลิตวิลิตวูฟลิตวูฟลิตเออนะสักชื่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้ล่างนะฮะพอดีผมลืมชื่อนั้นนะครับจำได้แต่ Benwolf นะก็เลยเรียก Benwolf นะครับผมอ่าจริงๆมันก็นะครับเรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกแล้วกันหมาป่าเลยนะครับผม อ่ะเราก็มาดูกัน โมเดลหมาป่ากันในแมปนี้ก่อนเลยไม่ใช่แล้วนี้ยิงบ้าหรือเปล่ากดตัว T นะฮะเออ กดตัว E เพื่อเลื่อนนะ อ่านี่ไง Benwolf นะครับผมในเกมนี้ชื่อ Benwolf น่าจะเก่ามากนะเพราะว่าเกมนี้เก่ามากเลยนะครับมีอาร์กติกโกนาด้วยนะฮะเออบัชช็อกนี่มัมมี่ก็มีนะครับผม โอเคมาเรามาดู Benwolf กันปั๊มไปแล้วบอกเป็น Benwolf โอ้ย ดูสิครับเพื่อนๆเป็นไง โอ้โหมันไอ้โมเดลโมเดลเกมนี้มันมันสวยแบบสวยเกินสวยจริงแบบสวยมากอ่ะเออนะครับบักบักเดินอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนขอยืนแบบเฉยเฉยเฉยๆแบบเมื่อกี้หน่อยได้ไหม เพื่อน เพื่อนเพื่อนเดินขอยืนแบบยืนเฉยๆแบบเมื่อกี้หน่อยเพื่อนเออไม่ทันแล้วนะผมตอนนี้ยืนไม่เฉยแล้วนะเอาเอาเอาเป็นอะไรอ่ะชักกระตุกแล้วชักกระตุก เอาแล้วนะผมนี่โอ้โหแล้วก็โดดโคตรสูงนะฮะตีธรรมดานี่ข่วนเป็นการข่วนสองมือพร้อมกัน เฮ้ยดูดูรูปร่างโมเดลดิครับเออมันสวยมากเลยนะกล้ามเนื้อนะผมตัวส่วนหัว ส่วนขนแผงคอนะครับส่วนหาง ส่วนขาส่วนหน้าอกมันดูแบบโหมันดูดุดุดันแข็งแกร่งสมกับเป็นแบบว่า Benwolf นะครับ เออนะเนี่ยตีตีตี skill นะครับมีไหม E skill G skill F F นี่คือเหมือนกันแบบว่ามองนะผมนี่แบบระยะเหมือนเหมือนมันดูระยะนะผม อ่า skill E มีนะโอ้ย skill E พ่นพ่นพ่นลำแสงไอ้นี่ด้วย นะครับผม skill E เปิดเปิดสี่ปากนี่แล้วแบบพ่นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเขียวๆไปนะครับผม skill R มีไหม skill R ตัว T มีอ่าตัว T กลับล่างนะครับผม เออค่อนข้างเท่เลยนะ Benwolf อะเออโมเดลสวยมากเลยแบบนี้แบบจริงๆนะฮะสวยจริงๆนะครับตอนนี้ก็แข็งแล้วนี่กระโดดเลย กระโดดสูงเลยครับเหมือนโฟอาร์มเลยนะครับ เออนี่ โคตรเท่บอกเลยจริงเท่จริง ตั้มในตัวโอ้โหตัวสูงกว่ารถอีกตัวใหญ่อยู่นะผมตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่เลยอะ ตอนใน map ตอนนี้ก็มีอยู่ผมกับใครไม่รู้อีกคนนึงนะฮะ เออเฮ้ย super sup support เฮ้ยคนนี้เป็น support เกมนี้เหรอเฮ้ย ระดับสูงกันนะเนี่ยหรือว่า support เกมไม่เฉยนะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า โมเดลสวยมากแบบนี้นะผม Benwolf นะ เออมันจะเกินไปหรือเปล่าเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าก็ นะฮะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะโมเดลนี้นะฮะ มันสวยจริงๆนะครับผมสุดยอดแห่งความเท่หน้าตารูปลักษณ์โมเดลการขยับ มันอาจจะไม่ได้ smooth แต่มันก็เป็น map ที่แบบว่า แบบเปิดมานานแล้วแต่แบบว่าโมเดลยังสวยกว่า map เบ็นเท็นปัจจุบันหลายๆ map เลยนะครับผมเออสุดยอดจริงนะเกมนี้ นะครับถ้าถ้าพัฒนาถูกพัฒนาต่อยอดหรือว่ามีคนเล่นเยอะกว่านี้นะผมก็คงจะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วคงจะแบบว่าได้เห็น skill ของมัน หรือว่าการ remodel แบบสุดยอดเลยนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ Benwolf ใน map เอ โอ เอ หรือว่าอะไรว่า of Alien นะครับเออนะ ไป นะครับแล้วก็ไปดู Benwolf ใน map ต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคนะครับผมเราก็มาดูนะครับผมโมเดล Benwolf กันใน map บี สิบ Universe Collection กันเลยนะครับผมไปแล้วก็กด X กันไปเลยไปดู Benwolf ไปเลยดีกว่าครับผมปล่อยกด Benwolf ปั๊มไปข้างล่างเป็น Benwolf ชนเถอะคือ เฮ้ย อ่ามันก็มันก็พอใช้ได้นะผมเออเป็นเรียกว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับ Benwolf ในแบบนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงกับที่ผมคาดคิดเอาไว้ <laughs> นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงแล้วกันก็ลองมาพิมพ์กันได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมอ่าบอกกันได้ว่าเพื่อนๆชอบโมเดลใน map ไหนนะ ใน map นี้นะผม Benwolf เนี่ยโมเดลใน map นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะการเคลื่อนที่ประมาณนี้เลยนะผมก็เพื่อนๆลองลองตัดสินกันเอาเองนะผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดสินแล้วแบบเดี๋ยวโดนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวโดนว่านะเดี๋ยวโดนว่านะฮะ ก็ส่วนตัวผมแล้วก็เท่นะครับผมเท่มันเป็นโมเดลปั้นไงอะไรที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมๆปกติของมุมของแบบโมเดล Roblox ที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมๆมันก็นี่นะครับผม มันก็เท่อยู่แล้วนะฮะอ่าแล้วก็มาดูกันรายละเอียดนี่แต่ตัวแขนเนี่ยจะเป็นการเอาแขนลงคว่ำนะผมเออนี่อย่างนี้เลย นะครับส่วนชุดก็ใช่เป๊ะนะผมแผงคอขนหางนะครับ ใช้ได้เลยนะครับเรามาดู skill กันดีกว่า skill ของตัวนี้จะอยู่ที่ skill F กับ G อ่าแต่ตัวนี้น่าจะไม่มี skill นะครับดูทรง เฮ้ยมีมี skill R นะผมอุ้ย มี skill อยู่นะครับผม skill R ไม่ก็ตัว E นี่ skill R นะฮะเป็นการพ่นคลื่นเสียงนะครับผม เอออย่างเท่อะเนี่ยบูมบูมมาละอุ้ยนี่แรดแรดเฮ้ยแรดบินแรดบิน เอาวะล่ะแรดเอาเปล่าอุ้ยทำไมวูเบนวูฟตัวใหญ่กว่าแรดอีกนะครับดูดูตูมเป่าไปเลยตีเลยนะผมตีผมคือนักล่าสัญชาตญาณนักล่าแห่งตูมตายเอาหายเลยแรดแพ้นะผมเออในเกมนี้แรดแบบคือแรดไม่ได้สวนผมเลยนะบอกว่ามาตีกูทำไมเฮ้ย แตกนะครับเสือส้มห้าวๆเจอพี่ Benwolf ของเราห้าวกว่านะครับผมเปิดโดยไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องสื่อสารอะไรทั้งนั้นเห็นเห็นปุ๊บหืมเป็นเสือเหรอห้าวเหรอเป็นหมาป่าแล้วไงไม่กลัวนะเฟ้ยอะไรเงี้ยเอออะไรนะครับเป็นอะไรวะนะ <laughs> นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมเออ นี่ตีปกติจะประมาณนี้เลย skill ก็แบบนี่พ่นพลังคลื่นเสียงว้าว นะฮะเห่าหอนนะผม skill เห่าหอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ Benwolf ใน map นี้นะครับเพื่อนๆชอบอ้าวเพื่อนๆชอบนะครับ Benwolf ใน map อะไรกันเอ้ยเพื่อนๆชอบ Benwolf ใน map ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ใต้ล่างใต้คลิปกันได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้า นะครับไปเจอกันคลิปต่อไปไปแล้วจ้า